สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ผม Pon D Soro และก็เกม CABAL Mobile Infinite Combo นะครับอยู่กับซีรีส์ลุ้นของยามเช้า อี พี ที่ หกสิบห้า นะครับ ก็เช่นเคยบัตรไว้ ห้า จอนะครับ มี หนึ่งร้อยสามสิบห้า ส้ม แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เต็มปัดจีนแดงเหมือนเดิมนะครับ คือตอนนี้ไม่รู้จะไปบอทอะไรแหละ <laughs> ของถูกเหลือเกิน บอทที่ไหนก็น่าจะคล้ายกันนะครับ คือแทบจะไม่มีกำไรเอาง่ายๆของแรนี่ต้องพูดถึง <laughs> ไม่ drop นะ ไม่ drop เราอาศัยลูกฟลุกแล้วกัน อาจจะฟลุก drop ใบ drop แอมสิบสี่อะไรเงี้ย เสร็จได้กำไรเขียวเอ้ย กี่เจ็ดเจ็ดนะ ถ้าเป็นเจ็ดเจ็ดเจ็ดนี่ขายได้นะ หลายหมื่น <laughs> อันนี้มันเจ็ดเจ็ดสองนะ แต่ว่าอาจจะขายได้อยู่ หลายร้อย <laughs> หลักร้อยเจม โอ้ my god จอที่สองนะครับ ของเกือบเต็ม คือไม่ได้เคลียร์ของนะครับ ไม่มีอะไรนะจอที่สามครับ มาบอดหา เอ แอล แซด <laughs> เพราะว่าบอดหาของแรน่าจะไม่ได้นะ ดันบอลเขียวตอนนี้ก็แบบเริ่มทุลักทุเลแล้วนะ เศษกำไรเหลืออันละ สองพันนะ หักภาษีเสร็จเหลือพันกว่า เริ่มทุลักทุเลแล้วเรียบร้อยนะ ไม่มีอะไรเลย ไอ ดี ที่สี่แล้วครับ ไม่มีจริงๆ เอ้ของแบบนี้วันนี้ drop สาม สองสามชิ้นป่ะ <laughs> ออฟสกิลในรู หมดแล้วนะครับ เหลือ ไอ ดี หลัก ไอ ดี สุดท้ายแล้วครับ อยู่ตรงบอสพอดีเลย เดี๋ยวจะได้แบบ ออกไปลงหานิกได้นะ สองวัน สองวันวันนี้บอท อ่า นิกได้ สามสิบหนึ่ง สองวันเลยนะ ก็ไม่ขาดทุนแกก็แทบไม่มีกำไรนะ หมดแล้ววันนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ คนอื่นเขาได้แหวนโครมโครม เราได้แต่หินนะ หินแดงด้วยนะ <laughs> เป็นดันสูงที่ drop หินแดงเยอะ อะไรก็ไม่รู้นะ ดูดีสิมีอะไรโผล่มา หน้าแรกๆไหม ก็ไม่มีนะ ดูดีแล้วนะ เจ๋งฮะ วันนี้เกลือมาก <laughs> เกลือมากนะครับ เดี๋ยวมาให้ดูใหม่ อี พี หน้าแล้วกัน สำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ